เข้าบ้านก็หนีก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีพัสดุมานะ
ดูกันครับ ดูจังหวะ 2นะครับจังหวะโมงของโชคลาภขึ้น1-1เลยครับ
ไม่ได้ส่งแบบปอนอหรอกนะคะเป็น
มาเข้าบล็อกไม่ทันดีที่ว่าพาช่วยเอาไว้นะครับ
พัสดุจากเพื่อนเทรดกันที่โรงเรียนนะคะ
ดูจังหวะ
จากคุณ
โมงแล้ว เตะไม่โดน
เจนนิเฟอร์พาชินนะคะ
สถานการณ์ของอาซูกิมุราคามินะครับ เข้าหัวตัวเต็มๆลูกนี้ไม่น่ารอดครับ
ค่ะ ก็มี ตอนแรกก็ เทรดของพวกนี้ก่อนนะ แต่ว่าเราแกะแล้วนะคะ เจนนิเฟอร์เขาบอกว่าซองพัสดุหมดเขาก็เลยห่อกระดาษมาให้เราก็แกะกระดาษไปแล้วนะคะ อันแรกเป็นอันนี้
บอลทุ่มของอาร์มี่ครับเอกสถาน
ตัวนี้ยังไม่ได้ให้ของ เรายังไม่ได้ให้ของเทรดเขาเลยนะคะ ของไม่แท้ แต่ของแท้เราให้แล้วนะ เป็นกระเป๋า ก็จะเป็น Character is me นะคะ
บอลของ เชียงรายกับอาร์มี่สู้อยู่ตรงกลางสนามแต่เสร็จพุทธพงศ์นะครับพุทธพงศ์ก้มหน้ามองทางขวาพื้นที่มีไปแล้วครับซูกิโมโต้สปรินต์วิ่งหน้าตั้งขึ้นมาพื้นที่เพียบเลยครับบอลข้างในดึงรอ
ค่ะ เดี๋ยวเรามา แกะ ตัวพัสดุ
ลงแล้วเปิดพุ่ง
ของแท้กันเลยนะคะ
เปิดตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย
ยังไม่ว่าอะไรพยายามจะยกไปต่อครับ
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึง
มีตัวของอาร์มี่
ค่ะ เดี๋ยวตัดกันเลยเนาะ
การเตะ
เป็นตัวเองเหมือนเจนนิเฟอร์เลย
เรานะครับ
แต่ซื้อจากคนละที่มั้ง ไม่รู้นะคะ น่าจะ คนละที่กันนะคะ
ไม่ต้องครับได้ครับ
แฟนอาร์มี่ส่วนหนึ่งที่ตามมาเชียร์
อันนี้เราเอาไปเทรดกันที่โรงเรียนนะ
มีจับคู่กันด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อนในห้องนี่แหละ
ใครที่เดินทางด้วยรถบัสนี่ก็จะมีไปเที่ยววัดร่องขุ่น
เจนนิเฟอร์มี channel ชื่อว่า channel
ไม่น่า
โรเบิร์ตพาคินนะคะ เป็น
เอาไม่
ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ
เอาแค่นี้พอ
เราเห็นแล้วค่ะของที่เห็นนะคะ ก็จะเป็น โครมิเนียนนะคะ ตำหนิเยอะอยู่นะ
น่าแปลกเหมือนกันครับไม่แปลกแล้วครับคุณเคยพิทักษ์ท่านผู้ชมครับมีประตูแรกเข้ามาสักทีครับเอาซะตกใจ
แต่เจนนิเฟอร์ก็บอกแล้วแหละเนาะ
เมื่อกี้ตอนแรกผมกำลังนึกว่าตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ยิงกันสักทีครับเป็นสระบุรีนะครับโอ้โหเปลี่ยนโค้ชแล้วทีมดีขึ้นเหลือเกินนำ BC แล้วครับ 1-0
แล้วดูคู่ของราชิเปากีครับ ลูกสอง มีประตูแล้วนะครับเกมกลางสัปดาห์
ดำๆนิดนึงนะ
เป็นสุริยการสินจีนนะครับ
เป็นดำๆ
ของสระบุรียิงให้พ่อบ้านขึ้นนำ BC ครับ สถานการณ์สวนทางกันเลยนะครับสองทีม ดูจังหวะนี้ก่อนครับของชิเปาหักข้อด้วยขวาครับแต่ก็หลุดกรอบออกไป
เป็น ทีมค่ะคิตตี้นะคะ
เจ็บเหมือนกันนะครับ
แทบจะเป็นโอกาสยิงเนื้อครั้งแรกๆของอาร์มี่ในเกมนี้ด้วย บอลของ อาร์มี่ครับชัดชัยเปิดขึ้นมาทางขวามีเสียงนก สี่สีฟ้าดีครับในฟาว
แล้วก็จะเป็น
โดนปิดเอาไว้ที่
อันนี้เป็นเพิ่มมูลค่าของเทรดนะคะ
ครับทางด้านของ
เป็นมัชเมลโล่คิตตี้นะ
แน่นอนครับปีที่แล้วเอาไว้ดีมากนะครับดังนั้นปีนี้มาไปที่ไหนก็มีคนดูแลตลอดนะครับ
สโลนะคะ
เล่นลำบากหน่อย
ดูบอลของ
ที่เขาเทรดไปก็จะเป็น
อาร์มี่ไม่มีใครเก็บได้ครับพิชิตไล่จนสุดเหมือนกันโดนหัวทิ้งออกมา
เทรด โรมิเนียน
ยืนเล่นก่อนครับชัยวัฒน์
ทีมฮาร์
มีธง
แล้วก็ตัวนี้นะคะ
ล้ำหน้าครับ
เทรดกับ โดราคิตตี้ปี 2009 นะคะ แล้วก็เทรดกับ ชัปเปอร์อีแคร์นะคะ แล้วก็ให้ของแถม ให้เอ็กซ์ตร้าไปหลายอย่างเลยนะคะ ก็ไม่เยอะหรอกนะ แล้วก็จะเป็นโน้ต
ดูบอลของเชียงรายครับอินทรัตน์ เปิดยาวขึ้นมาครับ
นี่นะคะ แล้วก็ แถมกระดาษฟอร์มปลอมปุริมไปด้วยนะคะเทรดนะคะ
วางจากด้านหลังครับยุทธการยอดจันทร์
แล้วก็แถมกระดาษฟอร์มปลอมไปด้วย ค่ะเดี๋ยวมาอ่านโน้ตกันนะคะ เดี๋ยว ค่ะ เขาเขียนว่า
จะใช้โภคเกษมขึ้นหลังครับ
ขอบคุณที่เทรดกันนะ
อาซันซันนี่ เกือบครึ่งชั่วโมงนี่ดูจะทำงานเยอะกว่าอินทรัตน์อภิญญากุลเลยครับ
ขอบคุณที่เทรดกันนะ จะ
มีงานให้ต้องทำอยู่พอตัวบอลยาวแล้วออกข้างครับ
อะไรจะ
อาร์มี่
ไล่อะไร คราวหน้าเทรดใหม่ลายมือไม่สวย
บอลทุ่มของเจ้าถิ่นครับที่กฤษฎี เล่นกับรุ่งรัฐ
จะ
ชั่วโมงแรกยังเงียบๆอยู่ครับรุ่งรัฐได้บอล ทางซ้ายเรนันดินโย บอลทุ่ม
ได้ ขอบคุณที่เทรดกันนะจ๊ะ
บอกให้เพื่อนทุ่มมาเลยครับเล่นเองครับ
ขอบคุณที่เทรด
เกมนี้คึกเหลือเกินครับเรนันดินโย
กัน นะจะ
ว้าวเชียงรายได้ครับ
ได้คราวหน้าเทรดใหม่
เรนามาเกสโดนสกัดจากด้านหลัง
ลายมือไม่สวยแบบตัวนี้อ่านว่าอะไรคอมเมนต์ได้นะคะ
ที่เรือกับอิสเกตก็ทุ่งนำโอสถเหมือนกันครับ
เจนนิเฟอร์ช่วยคอมเมนต์หน่อย เขาไม่รู้ ว่าอ่านว่าอะไร ของหมดแล้ว
ดูฟรีคิกของเชียงรายครับ
ค่ะของที่เทรดนะคะก็จะมีเป็น
ใช้ จังหวะฟรีคิกยาวๆหลายครั้งแล้วเกมนี้
มัชเมลโล่ อันนี้ชอบมากเลยนะคะ
แต่ยังไม่ได้เข้าใกล้ ระยะทำการที่จะยิง
วันนี้แหละเจนนิเฟอร์จะโทรมา
ได้
ถ้าเจนนิเฟอร์ไม่โทรมาแล้วก็โทรกลับ Hacker is me โบนัส ซาลาเปา โรมิเนียน
เอาการยิงเลยครับโอ้โหกาใส่อัดเลยครับ ว่ากาหลอกเลยครับออกข้างทางขวาไปพิชิตพงศ์
แล้วก็ครีมฮัส นี่นะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะเอาของแนี่ ของไม่แท้ที่เจนนิเฟอร์จะเทรดมาให้ดู ไม่ได้อยู่ที่เนี่ยอยู่บนห้องนะคะไม่ได้อยู่ข้างล่าง โอเค นะคะก็ของที่เทรดก็มีแค่1 2 3 4 5 6 6 อย่างนะคะ
ตัวยาวของอาร์มี่ครับมาทางซ้ายชิเป่าเก็บได้ครับเก็บได้
ค่ะ
ต่อเข้าใน
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะ
ที่บรรลุครับ รุ่งรัฐครับ
เดี๋ยวจะให้ดูพัสดุหนึ่งนะคะ ก็มีคนส่งมา เป็นพัสดุนี้
กฤษฎีให้มาครับทางซ้ายรุ่งรัฐภูมิจันทึก
เพิ่งส่งมาวันนี้เลยนะคะ
เรนามาเกส รุ่งรัฐดึงเข้าในไม่ได้ขยับโอ้โหโดนล็อกไปแล้วครับสิงห์
อันนี้เขาได้
ฟาว
ชำระไปแล้วนะคะ
สกาย
อันนี้เขาได้บอกว่า
มงคลรัฐ
ชำระค่าฝากส่งเป็นเงินใบอนุญาตพิเศษเลขที่คือ
ขยับ รัฐเริ่มหลอก
อะไรเหมือนจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของ
ชำระค่าฝากส่งเป็นเงิน
ก็ เบรกให้ในจังหวะที่ชิฟาวเจ็บนะครับ
เชื่อใบอนุญาต
อันนี้ก็หวนมาเสียชุมพลหน่อยครับโอ้โหดูหน้า
พิเศษ มันอยู่ไหนอะ นี่นะคะ
อยู่ใกล้ๆต้องบอกไม่เจ็บไม่เจ็บ
สลับลงทะเบียน
แต่ถ้าทางจะโดนเยอะครับลูกนี้
ส่งมาที่ร้าน นี้แหละร้านนี้แหละ นะคะ
ก็มีพลิก
ไม่มีไซส์กล่อง
ปลายเท้าซ้ายเอกสถามาแล้วให้ไม่ได้ตันแล้วครับมงคลติดหลายจังหวะ
ค่ะ อ๋อ
พอหลายจังหวะจะให้โดนอ่านไปหมดแล้วครับ
อันนี้ เขาไม่ได้บอกนะคะว่าส่งมาจากใคร
เอาทุ่มของอาร์มี่ที่เอกสถาครับ
ไม่ถึงผู้รับกันแล้วนะส่งกลับมาแบบเนี้ย แล้ววันนี้นะคะก็หมดเพียงเท่านี้นะ ค่ะก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย
เอกสถา